ปรากฏการณ์สิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างที่ว่าไว้เนี่ยมันเท่ากับเป็นการฉกฉวยโอกาสครับของบรรดาสสทั้งหลาย เอารัดเอาเปรียบประชาชนครับซึ่งจะต้องจ่ายเงินค่าภาษีครับ เงินภาษีของประชาชนส่วนหนึ่งนี่ก็เป็นเงินที่นำมาจ่ายเป็นเงินเดือนให้กับสสครับ เงินเดือนสสเท่าไหร่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับเอาตัวเลขกลมๆครับ นี่ยังไม่นับรวมสวัสดิการสิทธิประโยชน์ต่างๆครับ สิทธิในการรักษาพยาบาลค่าตั๋วเครื่องบินค่าที่พักค่าเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศอ้างว่าไปดูงานนะครับ รวมไปจนกระทั่งถึงเงินเดือนนะฮะของบรรดาผู้ช่วยและผู้ชำนาญการประจำตัวอีกคนละแปดคนนะครับ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งครับ ถ้าไปดูสวัสดิการสำหรับวันที่มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครับ มีการพูดถึงตัวเลขครับเปิดเผยตัวเลขค่าอาหารต่อมื้อครับต่อคนนะครับต่อมื้อนะครับแปดร้อยหกสิบเอ็ดบาทครับ วันหนึ่งมีสามมื้อครับเช้ากลางวันเย็นนะครับ ถ้าวันไหนมีการประชุมเลิกดึกครับคำว่าเลิกดึกของท่านก็คือตั้งแต่สองทุ่มขึ้นไปครับมีมื้อดึกให้ต่างหากมีเครื่องดื่มนะฮะเครื่องดื่มหลากหลายประเภทให้อีกต่างหากนะครับ นี่คือสิ่งที่ได้นะครับสำหรับการทำหน้าที่ในการมาประชุมสภาผู้แทนราษฎร